โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมของเอ็นนะครับผมแล้วก็มาอยู่กับเกม อียิปต์นะครับผมของค่าย พี จี นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นตามเล่นเกมแล้วได้เงินจริงนะครับผมก็สามารถคลิกลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสามารถใช้ True Money Wallet ในการฝากถอนได้นะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็พาทุนมาที่ หนึ่งพัน บาทนะครับผมจะมาซื้อฟีเจอร์ free spin อยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผม โอเคนะครับผม bet อยู่ที่สิบบาทนะครับ ก็อยู่แล้วนะครับผมพาทุนแบบหนานิดหน่อยนะ จัดมาเจ็ดร้อยห้าสิบบาท รู้เรื่องครับผม โอ้ยได้ scatter มาห้าตัวนะครับผมก็จะเพิ่มตัวหมุนฟรีอีกสองหมุนนะจ๊ะแล้วก็สำหรับเกมนี้นะครับผมก็ เราสามารถเลือกได้นะครับผมว่าต้องการแบบตัวหมุนเท่าไหร่ตัวคูณเท่าไหร่แต่ผมเลือกสิบสองคูณห้าแล้วกันนะครับผมสำหรับเกมนี้ จัดมาดอกแรกว่าไง ว้าวไปดิครับน้องๆโอเคครับผมเลขสิบมานะครับผมสิบห้าบาทนะครับ แล้วก็ว้าวไปครับผมอย่าว้าวเยอะดิครับ จัดมาโอ้ว้าวอย่างเยอะเลยทุกคน ซื้อมาเจ็ดร้อยนะครับ ไม่ว่าแบบนี้สิจ๊ะตัวเธอ โอเคครับผมยังเหลืออีกหกหมุนนะครับผม โอเคครับผมสองร้อยห้าสิบสองบาทนะครับผมตัวคูณแปดแล้วนะครับผมตอนนี้ โอเคตัวคิวครับผมแปดบาทโอ้อะไรก็ไม่รู้ สองร้อยหกสิบนะครับผมตอนนี้ยังตามทุนอยู่เลยนะจ๊ะ เหลืออีกสี่หมุนนะครับผม กับตัวคูณเก้านะครับผม โอ้ยทำไม ใจมันไม่ดีเลยครับทุกคนโอเคครับผมตัวเจครับ ขอแบบสวยๆหน่อยสิครับ จัดมาโอ้ว้าวไปครับผม โอเคครับผมแปดสิบสี่บาทนะ จัดมา เลขสิบครับห้าสิบสองบาทนะครับผม ต่อด้วยดวงตานะโอ้อะไรก็ไม่รู้ทำไม ดอกแพงๆไม่มาเลยครับผมทุกคน ไม่เป็นไรครับผมตอนนี้เราได้ทุนคืนแล้วนะครับผมไม่ซีเรียสแล้วนะครับ หมุนสุดท้ายแล้วนะครับผม จัดมา คิวครับผมหนึ่งร้อยสามสิบหกบาทนะครับ โอ้อย่างชอบเลยครับผมจบ โอ้ยได้กำไรมาแบบนิดหน่อยอะทุกคน ไม่ถึงสองร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราจะซื้อต่ออีกเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผม อุตส่าห์พาทุนมาหนึ่งพันแล้วนะครับผม จะได้กำไรแค่สองร้อยด้วยอืม มันยังไงอยู่นะ โอเคครับผมจัดมาอีกดอกนะครับผม ตานี้เป็นศึกที่ตัดสินนะครับผมโอเคจัดมา เดี๋ยวขอเลือกเป็นสิบเก้าแล้วก็ตัวคูณหนึ่งนะครับผมจะได้แบบหมุนเยอะๆหน่อยนะครับผมจัดมา โอเคครับผมดอกแรกก็อย่างสวยแล้วนะครับผมตัว J ครับผม ดอกต่อมาก็สวยอยู่ดีครับผมสี่สิบหกบาทนะ Y มาอย่างนี้ก็ ตัว Q ครับผม ต่อด้วยตัว A ครับผมสี่ร้อยแปดสิบโอ้อย่างชอบเลยครับน้องๆ Y มาอย่างนี้ก็ เลขสิบต่อเลยครับเก้าสิบหกบาทนะต่อด้วยตัว J สิบสี่บาทนะครับผมตัวคูณแบบนี้อุ้ยอย่างไรอะครับ ดูดิครับน้องๆ มันแตกง่ายยังไง มาดิครับเหลืออีกสิบเจ็ดหมุนนะครับผมตอนนี้เราได้ทุนที่จากที่เราซื้อเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วนะครับผม ก็ที่เหลือก็คือกำไรของเราล้วนเลยนะครับผมอีกสิบหกหมุนนะครับผมจัดมา ห้าสิบบาทนะครับผมตอนนี้ ตัว A โอ้ทำไมตัว A ไม่มาครับน้องๆไม่เป็นไรครับผมยังเหลืออีกสิบหกหมุนนะครับผมตัวคูณอยู่ที่สิบเอ็ดนะครับผมขอดอกแบบแพงๆมาหน่อยดิครับน้องๆ จะได้ร้องแบบให้บ้านแตกไปเลยครับน้องๆ โอ้จัดมาสิบสามหมุนสุดท้ายครับผม ว้าวไปครับ บอกเป็นยั่งครับผม โอเคครับผมสิบเอ็ดหมุนแล้วนะครับ โอเคครับผมแปดสิบสี่บาทนะต่อด้วยตัว Q ครับผมสามสิบ ตัว A มา ตัว A ไม่มาแต่อย่างอื่นมานะครับผมไม่เป็นไร สิบเอ็ดหมุนอีกนะครับผมแล้วก็ตัวคูณสิบเจ็ดนะครับผมขอแค่แบบดอกที่แบบจ่ายแพงๆหน่อยมาแค่แบบอืมบอกเลยร้องครับผม โอ้จบแล้ว จัดมาลุ้นต่อครับผมไม่รอแล้วนะ จัดมา โอ้ว้าวอย่างเยอะเลยทุกคนโอเคไม่เป็นไร โอ้ก็ยังว้าวนะครับผม โอ้อย่างว้าวนะครับ ไม่ว่าแบบนี้ดีสามหมุนสุดท้ายแล้วนะครับผมตอนนี้โอ้ โอเคครับผมเจ็ดร้อยยี่สิบเลยนะครับผมดอกเมื่อกี้แล้วก็ต่อด้วยตัว J อีกห้าร้อยสามสิบสองแล้วก็ตัว A อีกสามร้อยหกสิบนะครับ ฮึ อะไรครับเนี่ย อันนี้ซื้อแค่เจ็ดร้อยห้าสิบแล้วเนี่ย อะไรครับเนี่ย รวยดิครับ รออะไร โอเคครับผมดอกสุดท้ายครับจะมาหรือเปล่าโอเคครับตัว K ครับผมสองร้อยสี่สิบเอ็ดครับผม แล้วก็ตัว A ต่อนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกบาทต่อด้วยแบบอะไรก็ไม่รู้นะครับผมช่างแม่งเถอะ โอเคครับผมตัว Q ต่อเจ็ดสิบห้าบาทนะครับผม โอ้ยังต่ออีกเหรอ ไม่รอแล้วนะ ต่อด้วยตัว Q อีกหนึ่งร้อยหกสิบแปดโอ้ยเหนื่อยแล้วนะครับผมเนี่ย อะไรมันจะขนาดนั้น หมุนสุดท้ายได้มาทั้งหมดก็ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ดนะครับผมแค่หมุนสุดท้ายนะครับเนี่ยบวกคูณสามสิบเลยนะครับผมสรุปนะครับผมสิบเก้าหมุนฟรีได้มา สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด บาทนะครับผมโอ้ยอยู่แล้วนะครับ โอ้อะไรก็ไม่รู้ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ถือว่าแจ็คพอตนะครับใครอยากเล่นตามนะครับผมก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาแค่นี้นะจ๊ะ มีความสุขอะครับน้องๆไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ